ตอนนี้เนี่ยเขามีกระบวนการหนึ่งที่เขาลักลอบกันครับเข้าไปตัดไม้ทำลายป่ากันเขาเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการมอดไม้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามซึ่งเขามีการสนธิกำลังครับ ป่าไม้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับตำรวจชุดสืบตามจับไม้เถื่อนครับถูกโค่นเหลือแต่ตอขนาดนะ2คนโอบเลยคือต้นใหญ่มากๆนะครับหลังแอบลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งลำน้ำแควน้อยที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับซึ่งนายอิทธิพลประเทืองครับหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พล2นะครับวัดโบสถ์นายธีรพลกาญจนโกมลครับหัวหน้าสายตรวจสำนักอนุรักษ์ที่11นะครับนายศักดิ์ปรินทร์สุรารักษ์ชุดปฏิบัติการพิเศษสำนักอนุรักษ์ที่11แล้วก็ยังมีอีกหน่วยหลายหน่วยงานเลยครับเขาบูรณาการนะจับมือร่วมกันเข้าไปจับกลุ่มนะต้องบอกว่าอย่างนี้ส่วนที่กำลังกว่า50นายเลยลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่11นะครับบ้านยางอำเภอวัดโบสถ์หลังได้รับแจ้งครับว่ามีผู้ที่ลักลอบตัดไม้จึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็จะเป็นพื้นที่แปลงไร่สับปะรดอยู่ที่เชิงเขาอยู่บริเวณปลายเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพบไม้แดงครับถูกตัดโค่นวัดรัศมีความโตของต้นไม้นะครับประมาณ
ค่ะ
3.6 เมตรโอ้โหใหญ่มากนะคุณ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากหรือว่าประมาณ2คนโอบเลยซึ่งถูกตัดไม้ประมาณ 3-4 ท่อนแต่คงเหลือไม้ส่วนปลายนะครับแล้วก็โค่นต้นเหลืออยู่แต่ว่าท่อนกลางเนี่ยหายไป
ค่ะ
นั่นเองนะฮะ
โอ้โฮ ต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้และพิทักษ์ป่าตรวจสอบร่องรอย พบว่ามีไม้ถูกชักลากไปบริเวณริมน้ำ บางส่วนซุกซ่อนอยู่ใต้น้ำด้วยคุณเป็นการอำพรางสายตาเจ้าหน้าที่นะ บริเวณปลายลำห้วยของเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนค่ะ เพื่อที่จะรอเพื่อทำการขนย้าย เจ้าหน้าที่จึงต้องดำน้ำลงไปควานหาแล้วก็ชักลากขึ้นมาเพื่อตรวจยึดต่อไป ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง เนื่องจากท่อนไม้แดงที่จมน้ำหนักมากคุณ แรงรถและคนสามารถลากได้จำนวน 1 ท่อน จนพ้นน้ำสำเร็จรวมไม้แดงทั้งหมด 4 ท่อนนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจุดทางขึ้นของท่อนไม้ต่อไป ยังมีการลักลอบตัดไม้ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตอไม้ขนาดใหญ่อีก 2 กิโลเมตร พบเป็นไม้ประดู่ถูกโค่นอีกจำนวนมากจึงตรวจยึดไว้ รวมทั้งมี ในพื้นที่ค่ะตรวจสอบพบไม้ทั้ง 2 จุดอยู่ในป่าด้านทิศตะวันตก บ้านแก่งเจ็ดแควอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนด้วยคุณ เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งลำน้ำแควน้อย จากนั้นก็ได้ลงบันทึกคดีนะคะของวันที่ 18 สิงหาคมด้วยค่ะ ส่งให้ร้อยตำรวจเอกสงวนพวงพลอย พนักงานสอบสวนสภ.วัดโบสถ์ติดตามหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปค่ะ ซึ่งผู้กระทำความผิดคุณถือว่าอุกอาจนะ
ครับใช่แล้วนะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานนะว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชักลากไม้ของกลางจำนวน9ท่อนเนี่ย ก็ ปริมาตรนะ 7.44 ลูกบาศก์เมตรเลยนะได้รับการตรวจยึดนำไปเก็บรักษาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็อย่างที่บอกเวลาที่ไม้ตัดใหม่เนี่ยคุณมันจะมีความหนักมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนักมากๆแล้วเมื่อกี้เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือช่วยกันเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เขามีการซ่อนกันด้วยนะ
ทุลักทุเลเชียวนะ ซ่อนในน้ำคุณเพื่อหลบสายตาเจ้าหน้าที่แต่ก็ไม่พ้นก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะทำให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่สามารถกระทำความผิดได้เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่หาตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษทางกฎหมายโดยเร็วค่ะ
ซ่อนใต้น้ำ ครับ ครับผม